สวัสดีค่ะ น้ำนะคะ เป็นที่ปรึกษาการขาย ฟอร์ด นิวเอร่า เซลส์ สมุทรปราการค่ะ วันนี้นะคะน้ำจะมานำเสนอในส่วนของตัวรถรุ่น Ranger Raptor นะคะเอ่อตัวนี้จะราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ถ้าเป็นสีเทานะคะ สีพิเศษรุ่นนี้เพิ่ม หมื่น หนึ่งหมื่น บาทค่ะ แล้วก็วันนี้จะมาแนะนำในส่วนของตัวระบบช่วยลงเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราใช้งานยังไงค่ะเชิญข้างในเลยค่ะ
รถแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาแนะนำการใช้ในส่วนของตัวระบบช่วยลงเขานะคะ ว่ามีขั้นตอนในการใช้งานยังไงบ้างนะคะ เริ่มแรกนะคะ ตอนนี้รถเราใส่เบรกมืออยู่ใช่ไหมคะขั้นแรกค่ะปลดเบรกมือนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเกียร์ค่ะ ให้มาอยู่ที่ตัวตัว N นะคะค่ะ เสร็จแล้วกดที่ปุ่มนี้นะคะ นี่นะคะ ปุ่มนี้ปุ่มช่วยลงเขานะคะ กดเลย หน้าจอจะขึ้นแบบนี้ค่ะค่ะ อันนี้คือระบบเริ่มทำงานแล้วนะคะ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเข้าที่ตัว D ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ระบบก็ทำงานนะคะ เราก็ค่อยๆปล่อยนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะสำหรับระบบช่วยลงเขานะคะ ใช้งานง่ายๆเลยค่ะ ขนาดน้ำยังใช้งานได้เลย ก็ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจในส่วนของตัวรถยนต์รุ่น Ranger Raptor หรือว่าไม่ว่าจะเป็นรุ่นอื่นๆนะคะ ทุกรุ่นเลยสามารถโทรมาหาน้ำได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า แปด สาม เก้า ค่ะ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ